HacLiT。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ HacLiT กันอีกแล้ววันนี้เราอยู่กับเกมDead or School นะครับโอ้โห ก็กลับมากันแล้วนะครับกับเกมนี้เนาะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับเพราะว่าไปถ่ายคิวเกมอะไรวะ Eternight Eternight นะครับโอ้โหเป็นเวลา2 เดือนกว่าเนาะก่อนจะได้กลับมาเล่นเกมนี้นะครับตอนนี้เราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนะโอเคก็วันนี้เรามาอยู่ที่รถนะครับเราต้องไปไหนนะเดี๋ยวนะเราต้องไปไหนเนี่ย เอาละ ไม่ใช่แล้วไอ้หนูมันไม่ใช่องศางั้น โอเคน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ งั้นรออีกครั้งหนึ่ง พีท พวกเธอทำอะไรกันอยู่หรอ ฉันคิดว่าไดบะน่าจะ เรียกมันว่าการขุดพันครั้ง <laughs> เขากำลังฝึกซ้อนอ๋อกลายเป็น นักขุดอันดับหนึ่งโอ้ดูเหมือนจะ ดูยากนะ รับนี่ไปซะ เอ้ยหยุดใช้กล้ามเนื้อของแกอย่างนั้นได้แล้ว นายต้องใช้เอวด้วยไอ้โง่เอ้ยดุดันมากครับ อันนี้ก็ซาชิ กินหอมจังเลยอ๋อที่มันอยากจะกินในนี่เหรอ นิซาโกฉันกำลังลอง ไอเนี่ยส่วนผสมใหม่ๆล่ะ ส่วนผสมใหม่เหรอ ใช่ฉันทำ Frogman Eyeball มาตั้ง9 ชั่วโมงแล้วล่ะอู้ หลังจากที่ฉันได้ลองผิดลองถูกลองดูทำให้มัน ไดเอทอีก3 วันด้วยโอ้โหแล้วใช้ Killer Pants ในให้มันแบบมีความเผ็ด หลังจากที่ฉันได้ลองดูมันก็แบบอ๋ออะไรวะ ทำเป็นแบบเหมือน Ripple Score ทำอาหารจากพวก monster เดี๋ยวนั้นเหรอ แบบทำอาหารจาก monster อย่างเดียว ไอ้ Frogman มันคือไอ้ตัวนั่นนะครับใครจำไม่ได้ก็น่าจะไอ้นั่นที่อะไรไม่รู้ ที่มันจะเป็น ปีศาจหัวกบอ่ะโอเควันนี้เราจะไปฮาราจูกุกันนะครับรู้สึกว่าเรา มาทำอะไรนะฮาราจูกุจะไปช่วยใครสักคนน่ะจำไม่ได้แล้ว ลูกสาวใครสักคนอ่ะคอยดิกเกอร์ เอาละครับ โอ้ไม่ได้เล่นกันตั้งนานกลับมาคราวนี้ รอฉันก่อนนะยูกิ นี่ไง พ่อกำลังจะไปช่วยลูกแล้ว อากิฮาบาระมีแต่พวก mutant เต็มไปหมด ฉันได้ยินว่า mutant เนี่ยมันจะเป็น เคยเป็นมนุษย์มาก่อนหลังจากที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยพวกเขาก็กลายเป็นพวก mutant กลายเป็นพวกกลายพันธุ์นะครับแต่ว่าไม่ใช่เวลาอธิบายแล้วเราต้องไปที่อากิฮาบาระ เดี๋ยวก่อน อะไร อ๋อมีอะไรเกิดขึ้นที่ฮาราจูกุ อ๋อโดนขัดก่อนเหรอ วู้โอ้โดน โอ้ย ผ่าเอ้ย ฮิซาโกะทำไมอยู่ๆก็หยุดล่ะ นี่ยังไม่ถึงอากิฮาบาระเลยนะ ดูก่อน ดูนี่ก่อนโอ้มีคนนี่ขอความช่วยเหลือ ก็คือยังจะช่วย ก็ จะ เป็นไปได้ยังไงทำไมมีสัญญาณจากฮาราจูกุมันเยอะขนาดนี้เนี่ย ฉันแน่ใจว่า mutant เนี่ยมันอาจจะโจมตีพวกผู้คนในฮาราจูกุด้วยเหมือนกัน ได้บ้า ฉันไม่สามารถไปอากิฮาบาระแล้วก็เมินผู้คนอย่างนี้ได้หรอกนะ เฮ้ยไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เฮ้ยฉันไม่ใช่คนเลือดเย็นซะหน่อยยังไงก็ตามเราไม่ต้องการให้ผู้คนต้องมาเจ็บปวดด้วย อิสโกะพร้อมนะ ได้บ้า ค่ะ ฉันพร้อมแล้วนี่ไปช่วยคนในฮาราจูกุกัน ไป โอเคฮาราจูกุนะครับ ใกล้ๆนี้มีสัญญาณ แต่ไม่ใช่ทางนี้อ๋อ เดี๋ยวนะมันวิ่งไงนะลืมอ๋อกด control โอเค ไป คือผมเล่นเมาส์แล้วนะครับมันจะง่ายกว่า เฮ้ยพุทธ ฟัน เฮ้ยเดี๋ยว mutant เวล8เฮ้ย mana หมด อ๋อมันต้องนั่งชาร์จโอเค เฮ้ยหลบกันอุ้ย stamina หมด อะไรอะ แล้วเก็บไง เดี๋ยว เก็บไง โอ้ใส่ โอ้ยตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยว ยิงกัน เดี๋ยวโอ้โห ยิงสวย มอนอย่างเยอะ ช่วยฉันด้วย monster ตัวใหญ่ๆมันเต็มไปหมดนะฮะน่าเต็มไปหมดเลย มี monster ฮาราจูกุ หน้าผาฮาราจูกุเคยเป็น อ๋อตึกอันนี้ตึกเป็น shopping hall มาก่อนนะครับ shopping mall นะแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นที่อยู่ของผู้คน และทางเข้ามันก็ถูก mutant จัดการแล้วตอนนี้ โอ้ดูนี่สิ มันเหมือนเป็น อะไรตัวพิเศษอะไรที่ทำลายกำแพงเราอ่ะมันทำลายง่ายมากเลยอ่ะฉันเคยเห็นนี่มันก่อนใน เขตชุมชนนะ โอเคเราต้อง เคยได้รับรายงานเรื่องนี้ฮาราจูกุฮิลเนี่ยทางเข้าเนี่ยจะถูกปกป้องอยู่4ชั้นซึ่งเป็นของเป็นเหล็กที่แข็งแรงมากนะครับแต่ว่า อ๋อก่อนสงครามเนี่ย engineer มันเป็นที่ที่ดีมากแต่ตอนนี้มันพังแล้วคือเกาะมันดีมากครับไอ้ทางเข้า มีคนอยู่ในฮาราจูกุเต็มไปเลยอ่ะ ตอนนี้ armed guard ก็กำลังต่อสู้กับ monster อยู่แต่ฉันไม่คิดว่าปืนจะช่วย จัดการมันได้พอนะ ยังไงก็ตามมีเด็กแล้วก็ผู้หญิงอยู่ฮาราจูกุเยอะเลยพวกเราต้องฆ่า monster นะไม่งั้นพวกเขาตายแน่ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะส่ง โอเค ส่งสัญญาณเยอะๆไม่ยังไงพวกเขาต้องมีส่งสัญญาณมากกว่าหนึ่งแน่นอนโอเคเพราะมี monster อยู่โอเคหยุดมันที่ได้เลย monster เยอะมากครับที่นี่ โอ้โห โหดร้ายมากโอ้คนตายตึมเลยครับ นี่น่าจะเป็น ที่ที่ monster มันเข้ามาแน่เลย คุณต้องหาผู้รอดชีวิตนะแล้วก็ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอเคคนเนี้ย รอดอยู่ไหม โอ้ยไอ้มึงนอโอเคเทนเนน เฮ้ยเนี่ยมอน โอเค เดี๋ยว เฮ้ยหลบ เฮ้ยโอเค หลบ คือเลือด คือเลือดจะหมดแล้วเนี่ย อ๋อ โอเคที่นี่ไม่น่ามีใครอ๋อมี โอ้ย โอ้โห เธอ เป็นคนที่ได้รับสัญญาณของฉันงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ คุณเป็นไรไหม ไอ้ monster ตัวใหญ่นั่นมันพัง ที่กาดเราเข้ามาเอ้ยแล้วก็คนในกาดเรากำลังต่อสู้กับอยู่แต่ว่ามัน ทำลายทุกที่เลยก่อนที่เธอจะมา โอ้ยไอ้ไก่พันธุ์นี่มัน เลวร้ายจริงๆ โอ้ หนังมันเนี่ยผิวหนังของมันนะครับกันกระสุนแล้วก็พวก ดาบด้วยนะครับ โอ้ and core tear metal อ๋อแล้วก็ไอ้กรงเล็บมันเนี่ย ทำมาจากเหล็กนะครับตัดทุกอย่างได้เหมือนกระดาษเลย มันเหมือนกับ มนุษย์กลายพันธุ์ที่ทำมาจาก เหล็กเลยอะ steel อะไรพวกเนี้ย เหล็กกล้า mutant เหล็ก อันนี้การ์ดไป เด็กๆซ่อนอยู่ข้างบน เพื่อปกป้องเด็กๆแล้วจาก monster นะเธอต้องใช้การ์ดนี้ ขอร้องละปกป้องเด็กจาก monster ด้วย ได้เลยพวกเราจะช่วยเจ้าเด็กๆนี่เองยังไงตอนนี้ก็ต้องรีบขึ้นไปข้างบนก่อนและอันนี้คือ save point ครับ นี่เป็นดาบซึ่ง เรามีที่ดีกว่านี้ไหมอันนี้เป็น repel shotgun เข้าทางนี้ จะมีของใช่ไหม ของนี่ของ แฟชั่น magazine โอ้ฮิซาโกะ ขอฉันดูนั่นหน่อยได้ไหม อะไรงั้นเหรอยูริกา นี่มัน ฉันเคยอ่านนี่ใน เขตชุมชนมาก่อนแล้วได้รับรายงานมา มันค่อนข้างที่จะดังมากแล้วก็จะมีพวกแฟชั่นที่ดังอยู่ใน magazine นี้ก่อนที่จะเกิดสงคราม มันเรียกว่า Vogue Japan แฟชั่น magazine แฟชั่นอาหารเนี่ยเหรอ มันเป็นรุ่น อ๋อใช่คนวัยกลางคนก็ไม่น่าจะเคยเข้าใจ จิตใจของผู้หญิงหรอกนะแต่ผู้หญิงเนี่ยจะenjoy กับการแต่งตัวมากเลยนะเพราะพวกเขาจะได้ใส่ชุดที่แบบมีสไตล์อะไรประมาณนั้นและทำให้พวกเขาเนี่ยมีความมั่นใจ โอ้ใส่ชุดแบบนี้แล้วมีสไตล์เหรอ เธอต้องล้อฉันเล่นแน่เลยไอ้ผู้หญิงแก่ ไอ้ชุดนี่มันแบบ ไม่อะไรอะแบบ ไม่ได้ทำให้ไอ้นี่แหละปกปิดความหนาว อะไรกันคุณยังมีลูกสาวไม่ใช่เหรอ คุณไม่เข้าใจแฟชั่นได้ไงเนี่ย ฉันเริ่มเป็นห่วงยูกิแล้วสิในอนาคตที่ต้องมีพ่อแบบนี้เนี่ย <laughs> แฟชั่น ฉันเข้าใจละ ย่าของฉันเนี่ยก็ มีชุดยูนิฟอร์มอย่างนี้เหมือนกัน อ๋อแต่มันอึดอัดยะเดินยากมากเลยแบบใส่แล้วอึดอัดแต่มันก็น่ารักดีนะ ฉันหวังว่าจะได้เจอชุดอันนี้น่ารักน่ารักอีกเยอะเลยครับบนข้างบนพื้นผิว ฉันอยากจะใส่ชุดหลายๆแบบเลย ในฐานะเด็กผู้หญิงฉันขอยอมรับในตัวเธอเลย เธอเด็กผู้หญิง เฮ้ยก็ผู้คนที่ชอบการใส่เสื้อนะ Vogue Japan เนี่ยก็เหมือนเป็นแบบ feature ที่ทำให้คนใส่แล้วมีความสวยขึ้น นะ และฉันก็ชอบที่จะใส่ชุดแบบนี้ด้วย เดี๋ยวก่อนนะฮิซาโกะ หยุดเปิด อะไรหยุดเปิดไปหน้านั้นหน่อย อ๋อ โอ้นี่มันเดท สวยมากเลยที่ขายในฮาราจูกุฮิล โอ้ยูริกะเธอเข้าใจ สถานที่แห่งนี้ด้วยงั้นเหรอเนี่ย แน่นอนฉันเข้าใจนะแต่ว่าดูชุดพวกนี้สิ อิซาโกะเธอรู้ไหมมันหมายความว่าไง เจอของอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้แต่ว่าเหมือนข้างล่างจะมีของอีก โอเค ไปกันครับ โอ้ยเดี๋ยวเวล12เลยเหรอ โอ้โหโอ้โห โอ้โหแล้วลงมาโดนพอดี อะมองเลยโอ้โหมันเล่นยากกว่าจริงๆนะเนี่ยเล่น ในมือถือเอ้ยเล่นในคอมเนี่ย เล่นแบบใช้จอย โอเคโอเคโอ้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 เรามานี่ไปตรงนี้ไม่ได้ เราขึ้นข้างบนไม่ได้ต้องมาตรงนี้ครับ แล้วก็ โอเคมาอีกด้านหนึ่ง โอเคเฮ้ยมอน โอ้โหมีแต่มอนโหดกูเพิ่งเวล โอ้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  สวยสวยสวย ตี สวยงามมาก ยิงไป สวย ยิงระเบิดไปก่อน มอนมันเยอะมอนเยอะ เฮ้ย เหมือนได้ของมาใหม่ของเล่นใหม่อีกแล้ว โอ้ โอเคยิง สวย มันเยอะมากเลยอะ โอ้โหไอ้นี่ไม่คุย โอ้ฟันเฟือง โอ้ฟันเฟืองขนาดใหญ่ มัน excavator อ๋อเครื่องขุดขนาดใหญ่ครับในอากิฮาบาระ เหมือนว่าไอเกียร์พวกนี้นี่มันค่อนข้างที่จะ ดูเละเทะเลยแต่ว่ามนุษย์ทุกคนก็ ต้อง ใช้มันได้ที่ข้างล่างนี้ต้องได้ใช้นะครับหลังจากสงครามเนี่ย ก็ไม่สามารถควบคุมในเทคโนโลยีได้เลยสูญเสียไอ เทคโนโลยีนี้ไปครับ สงครามก็ทำให้มนุษย์ไม่มีทางเลือก ก็เลยต้องมาอยู่ใต้ดินนี้แม้ว่า จะต้องละทิ้งสุดยอดเทคโนโลยีไปก็เถอะ สงครามสุดท้ายมันก็ กลายเป็นเหมือนแบบ ความอดอยากอะไรประมาณนั้นมันเลยเป็นฟันเฟืองอย่างนี้สินะ โอเค โอ้ยโอ้โหลงล่องพอดี โอเค เราไปทางนี้ เฮ้ยโอ้โหนึกว่าตก อ๋อมันมีทางขึ้นกับทางบน โอเคมีทางนี้ ซึ่งถ้าขึ้นบนมันจะได้ของด้วยงั้นไปเอาของก่อน โอ้โอ้โอ้ตัวอะไรเนี่ย โอ้โหตัวอะไร โอ้โหตัวอะไรเยอะแยะ เฮ้ยนี่ได้ของอะ โอเคเฮ้ยตัวอะไรอีกเนี่ย ไปก่อน ขอไปก่อนโหข้างล่างมันจะมีจุด save นี่ว่าไปข้างล่างก่อน โอเคมาถึงแล้วนิสโกหยุดก่อน เหมือนมีสัญญาณมาจากข้างหน้า สัญญาณ แต่ว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยนะ อาจจะมีทางซ่อนอยู่นะ ลองหาดูโอเคมีทาง รับ โอเค skill ที่
強くなるには
อัพดาบก่อนเลย อันนี้ Increase damage back step โอเคเดี๋ยวหาก่อนตรงนี้มันน่าจะ เอ้า โอ้ฉันเป็น ผู้สืบหา จะมาที่นี่มาช่วยคนนะครับ ฮาราจูกุฮิลเนี่ยมีแต่พวกกลายพันธุ์ที่เป็นปัญหาทั้งนั้นเลย ไหนจะมีไอตัวกลายพันธุ์ที่เป็นเหล็กนั่นอีก ปืนก็ทำอะไรไม่ได้ที่ฉันได้ยินมานะ เป็น mutant ที่เลวร้ายมากเลยที่จะ ต่อกรด้วย แต่ว่ามันมี new ไอพื้นที่ใหม่ด้าน ใต้ดินเนี่ยมีโปรเจกต์แชมป์ หัวหน้าของเราเนี่ยก็วางแผนที่จะ ตอบโต้กลับอยู่ มี New Underground Project ยูริกะนั่นมันคืออะไรอ่ะ ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยไอ้นี่ก็ไอยูริกะมันก็เป็นไอ้นี่นะ คนหาเหมือนกัน โอเคฉัน หัวหน้าของเราไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยนะ ลบปงกิ หัวหน้าของเราอาจจะ อยากจะทำโปรเจกต์ใหม่ก็ได้ แต่ว่า มันเห็นในนี่อ่ะ Help จะบอกนะต้องยิงตรงเนี้ย อ๋อนี่ไง โอเค ก็ว่าอยู่ในแมปมันขึ้นแต่ไม่มีคน นี่ อุ้ยยังไม่ตายสวย เอ้ย monster แม่งไม่ธรรมดาเลย ฉลาด ใครก็ได้หยุดมันที เป็นไรไหม ไอ้ monster นั่นมันฉลาด ฮะ mutant พวกนั้น มีปัญญาด้วยเหรอ ไปที่ชั้นบน เธอจะต้องผ่านจาก underground ไปนะเส้นทางนั้นน่ะแล้วจากนั้นมันจะมีลิฟต์ลับอยู่ โอเคกาน่าจะต่อสู้อยู่ตอนนี้ ฉันให้เด็กๆเดี๋ยวไปอยู่ด้านบนกันหมดแล้วนะแล้วเส้นทาง นี้ มันจะพาไปที่ ลิฟต์ด้วย คิดไม่ออกแต่ว่าไอ้ monster พวกนี้เนี่ยมันก็จะมี ตามพวกเรามาอยู่นะครับเหมือนกับว่ามันมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอะไรอย่างนั้นแหละ หลังจากที่มันไอ้นี่หายไปมันก็ไปล่าเด็กต่อ ไม่เชื่อหรอก เอ้ยไม่อยากจะเชื่อ monster พวกนี้เนี่ย มันเหมือนเห็นว่าเราทำอะไรอยู่เลยอะ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ดูเหมือนว่าจะมีเครื่องอะไรสักอย่างที่ทำให้การล่าอันนี้ หลังจากนั้นแล้วก็ ทำให้จัดการหยุดมันได้ เอาการนี้ไปบางที เธอจะสามารถช่วยเด็กนี้ได้อ๋อต้องเอาการปกป้องเด็กๆด้วย ได้เลย กลับไปพักที่ไอ้นั่นนะโอเคแล้วก็ลงล่าง ไปละจ้า สวยโอ้โหตัวนี้ โอ้ไม่ชอบเลยอ่ะมันโดดไกลอ่ะ โดดมา ยิงให้หมด เฮ้ย ไอ้ฟ็อกแมน ไม่ต้องมา โอเคไปกันต่อ โอ้โห ยัดอันนี้ก่อนเลย เดินหนีก่อนเดินหนีก่อน โอเค ให้มันเป็นทางเดียวอย่างนี้ โอ้โหชุดขาดอีกบู โอ้ยมีมอนอีก เยอะเกิน ยิง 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 หมดยังอีก3ตัว ตัวหนึ่งอยู่ไหน เรียบร้อย ไปละ โอ้ ที่ save อยู่ข้างหน้า level up อีก สวยเลย โอเค โอ้ผมว่า part หน้าน่าจะได้ไอ้นี้แล้วโอ้ย โอ้โห โอ้เฮียบอสมาอ๋อสแลเธอ โอ้ มา โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห มันอะไรวะ โอเค ต้องใช้ปืนยิงแล้วมั้ง โอเคยิงดูดเลือด โอเค โอ้ โอเคอย่าเอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับคือมัน ยากมากอะ่ะกว่าจะถึงตรงนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปใครที่ชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปละเจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย